เอาละวันนี้เรามาดูเรื่องราวของเรากันต่อเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ การ ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะสรุปจากคราวที่แล้วพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้พลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้เป็นพลังงานอะไรได้บ้างหนึ่ง เป็นพลังงานกลอ้าวสองเป็นพลังงานแสงสามเป็นพลังงาน เสียงสี่เป็นพลังงาน ความร้อนนะคะคุณครูได้ตรวจแบบฝึกหัดของนักเรียนแล้วนักเรียนบางคนบอกว่าพลังงานแสน มีไหมพลังงานแสน แสนค่ะแสนวิสาระพลังงานแสน มีไหมคะไม่มีนะคะมีแต่พลังงานแสงนักเรียนแสงสอแองอแสงไม่ใช่สอแอนอแสนตัวสะกดเป็นงองูนะคะอันนี้นักเรียนแก้ไขด้วยนักเรียนที่ฟังบางครั้งเราฟังแล้วเสียงของครูนักเรียนอาจจะฟังเพี้ยนๆไปเป็นแสนแสนไม่ใช่นะแสงค่ะแสงสว่างนะคะใช้งองูสะกดนะคะแล้วให้นักเรียนยกตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าสี่ชนิดในบ้าน มีบางคนมีบางคนนะบอกว่าเขียนมาบอกว่าเตารีด เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เตารีดเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน ความร้อนค่ะนะคะหลอดไฟเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน แสง นะคะหม้อหุงข้าวเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน ความร้อนพัดลมเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน กลนะคะเครื่องซักผ้าที่ปั่นผลไม้เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน กลค่ะกลค่ะหมุนหมุนหมุนไงคะเคลื่อนที่ได้ไงคะอย่าลืมโทรทัศน์ค่ะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน เสียงใช่ไหมคะได้ยินเสียงจากโทรทัศน์แล้วเรายังสามารถมองเห็นภาพได้ด้วยแสดงว่านอกจากพลังงานเสียงแล้วนะคะโทรทัศน์ยังเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงได้อีกด้วยนะคะเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงเรามองเห็นภาพค่ะ เป็นพลังงานแสงค่ะแต่ถ้าคอมพิวเตอร์ของเราเสียบเข้ากับลำโพง นะคะก็แสดงว่าในตัวคอมพิวเตอร์นั้นก็จะมีพลังงาน เสียงมาด้วยโดยผ่านออกมาทางลำโพงที่เราเสียบมีคอมพิวเตอร์บางรุ่นมีลำโพงติดติดอยู่ที่แป้นพิมพ์ นะคะหรือแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กค่ะโน้ตบุ๊กก็เป็นคอมพิวเตอร์เนาะนะคะก็สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงแล้วก็เสียงนะคะนี่คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะความรู้ที่เราได้นะคะเราสามารถบอกได้ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านของเรานั้นเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ้าวใช่นะคะเอาละนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของเราเราใช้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  เป็นไงคะใช้อย่างสนุกสนานมากๆเลยการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยที่ไม่รู้จักคุณค่าของไฟฟ้าอาจจะทำให้สักวันหนึ่งกระแสไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้หมดสิ้นไป หรือบางคนบอกว่า บางคนบอกว่าไม่หมดหรอกยังมีใช้เรื่อยๆไม่จริงนะคะนักเรียนไฟฟ้าบ้านเราที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ที่เรามองเห็นคุณครูผ่านจอทีวีได้ที่เรามองเห็น มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในยามค่ำคืนโดยใช้หลอดไฟเรามองเห็นได้กระแสไฟฟ้ามีโอกาสหมดค่ะในอนาคต ถ้าเราไม่ช่วยกันประหยัดไฟฟ้านะคะเอาละเดี๋ยวเรากลับไปที่สไลด์กันดีกว่านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะที่เราใช้อยู่นะคะ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราแล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ หลอดไฟค่ะ ที่บ้านใช้หลอดยาวๆผอมๆนะคะเรียกว่าหลอดผอมหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะเดี๋ยวนี้มีหลอดประหยัดพลังงานแล้วนะเป็นหลอดทีไฟนักเรียนเป็นหลอดทีไฟเล็กกว่าหลอดที่เราเห็นอีกเล็กกว่าหลอดตรงนี้อีกเล็กนิดเดียวแค่ประมาณนิ้วก้อยอันนี้นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วหัวแม่มือเล็กมากนะคะเล็กมากๆแล้วก็มีความยาวประมาณกันนะคะประมาณเท่าๆกัน นะคะหลอดไฟเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน แสงสว่างเห็นไหมคะในยามค่ำคืนเราก็มองเห็นหน้ากันและกันได้โดยใช้แสงจากไฟฟ้าหลอดไฟค่ะ นะคะอ้าวเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นในบ้านเราใช่ไหมคะ อ่าและอันนี้ล่ะคะอะไร หม้อหุงข้าวค่ะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นในบ้านเราอีกเหมือนกันในสมัยโบราณการหุงข้าวคงไม่ต้องใช้หม้อหุงข้าวแบบนี้แต่ใช้เป็นหม้อแกงธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ อ่าใช้เป็นหม้อแกงธรรมดาเรานำมาหุงข้าวนะคะหุงข้าวแบบซาวน้ำไม่ซาวน้ำคนสมัยโบราณหุงข้าวเก่ง ให้เราไปหุงแบบนั้นทำได้ไหม โอ้โหไม่รู้จะเป็นออกมาเป็นแบบไหนจะเป็นข้าวต้มหรือเป็นข้าวดิบหรือเป็นสามกษัตริย์ก็ยังไม่รู้เลยนะคะแต่ถ้ามีหม้อหุงข้าวแบบนี้ใส่ข้าวลงไปใส่น้ำลงไปปิดฝาหม้อเสียบปลั๊กกดปั๊บพอมันสุกมันดีดปั้งได้กินแล้วใช่ไหม อ่านี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อ้าวใช้แล้วเป็นไงอันนี้เสียบคาไว้ได้เลยไหม เสียบปลั๊กติดค้างไว้เลยได้ไหม อ่าไม่ได้นะคะอ่าเดี๋ยวค่อยมาพูดกันเนาะด้วยความด้วยชั่วโมงที่เร่งรีบค่ะนักเรียนข้าวเช้าบางคนไม่ได้ทานนะคะกินขนมปังธรรมดาก็ไม่อร่อยก็เลยต้องใช้ที่ปิ้งขนมปังด้วย นะคะอันนี้ก็เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะคะพอใส่ขนมปังลงไป นะคะอัตโนมัติค่ะนักเรียนพอขนมปังสุกแล้วเครื่องจะกระเด้งดึง นะคะเอาไม่ใช่เครื่องขนมปังค่ะขนมปังกระเด้งดึงออกจากที่ปิ้งขนมปังนะคะได้กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะบางบ้านอาจจะไม่ค่อยมีนอกจากตามร้านอาหารหรือว่า หรือว่า บ้านของ ชาวต่างชาติใช่ไหมคะที่นิยมรับประทานขนมปังแทนข้าวแต่คนไทยเราทานข้าวเป็นอาหารหลักนะคะแต่ชาวต่างชาติเขาจะกินพวกขนมปัง นะคะเอาไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อไปค่ะ อ่าเป็นเครื่องปั่นค่ะอาจจะมีความจำเป็นบ้างในบางครั้งนะคะเหนื่อยมากเลยกับการโขลกพริกตำพริกพริกแกงเรามีเครื่องทุ่นแรงค่ะนักเรียนใช้เป็นที่ปั่นค่ะที่ปั่นปั่นเอาปื๊ดเสร็จเรียบร้อยเลยไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะคะไม่ต้องเหนื่อยด้วยแต่ก็เปลืองพลังงานไฟฟ้าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ นะคะเปลืองแน่นอน อ่าต่อไปค่ะ อะไรคะ กระติกน้ำร้อนค่ะนักเรียนในสมัยก่อนนะคงไม่เป็นแบบนี้นะคะแต่เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ค่ะกิน โอนตินนะคะตินกิน เครื่องดื่มค่ะกินเครื่องดื่มแค่ซองเดียวแก้วเดียวในตอนเช้าก่อนมาโรงเรียนค่ะ นะคะคุณแม่เสียบปลั๊กไว้ให้พอกดปื๊ดลงไปได้แก้วหนึ่งและกินเสร็จเสร็จดื่ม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 เสร็จ แล้วก็ไปโรงเรียนเลยแต่กระติกเครื่องนี้ไม่ได้ชักปลั๊ก ถามว่ามีไฟฟ้าเข้ามาที่กระติกไหมคะ มีหรือไม่มีเสียบปลั๊กใครวาคาไว้เนี่ย มีสิคะ ก็เครื่องของเรากระติกน้ำร้อนก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมค่ะ น้ำที่อยู่ในกระติกนี้ก็ยังคงร้อนเหมือนเดิมนะคะกระติกสมัยนี้จะเป็นแบบ ปรับอุ่นเออปรับร้อนพอร้อนแล้วก็จะดีดเองมาที่ระบบอุ่นพอระบบอุ่น นะคะน้ำมันเย็นค่อยๆเย็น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 พอมาถึงระดับอุณหภูมิหนึ่ง นะคะมันก็จะกระเด้งขึ้นไปทำให้ร้อนใหม่ นะคะถ้าเราไม่ชักปลั๊ก กระติกน้ำร้อนของเราก็จะยังคงทำงานทั้งวันทั้งๆที่เรากินเครื่องดื่มแค่แก้วเดียวใช่ไหมคะ อ่าเนี่ยเห็นไหมกินกินแก้วเดียวเองแต่ว่าเราเสียบปลั๊กทั้งวันอันนี้เปลืองไหมคะ เปลืองอย่างมากเลยนักเรียนคุณแม่ก็ไปทำงานแล้วนะคะหนูก็ไปโรงเรียนแล้วแล้วยังเสี่ยงกับการที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรด้วยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะต่อไปค่ะ ตู้เย็นค่ะนะคะมีบ้านไหนไม่มีตู้เย็นมีไหม ไม่มีนะคะมีแต่ต้องบางบ้านอาจจะมีตู้เย็นสองหลังสองตู้นะคะตู้เย็นบางบ้านก็เป็นไงคะโอ้โหขนาดเก้าคิวนะคะทั้งๆที่อยู่กันสองคน นะคะบางบ้านเป็นไงคะ มี สี่จุดห้า คิวทั้งๆที่อยู่กันเป็นสิบคนโอ้โหอย่างนี้ของข้างในต้องเพียบแน่เลย นะคะของข้างในต้องเยอะแน่ๆเลยอ่ะอันนี้เป็นตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้ใช่ไหมคะ ต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้เพราะว่าเราต้องการให้ตู้เย็นของเรานั้นเย็นตลอดเวลาเพื่อที่จะเก็บอาหารของเรานั้นไว้กินได้นานๆนะคะเสียบปลั๊กทิ้งไว้แต่ตู้เย็นเขาก็มีระบบตัดไฟอัตโนมัตินะคะเมื่อเย็นถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็จะตัดไฟ นะคะพออุณหภูมิมันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วมันก็จะเครื่องก็ทำงานใหม่นะคะอันนี้ตัดไฟเองโดยอัตโนมัติ ต่อไปค่ะ ทีวีค่ะโทรทัศน์ค่ะ โทรทัศน์นะคะพอเปิดแล้วดูดูดูพอไม่ดูแล้วก็เปิดทิ้งไว้เปลืองไหม เปลืองไฟฟ้ามากๆเลยนักเรียนนะคะมีไว้มีไว้ทำอะไรคะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินบางครั้งการดูทีวีได้ข่าวสารได้สาระด้วยนะถ้าเรารู้จักการเลือกรายการที่เราจะดูนะคะร้อนๆค่ะนักเรียน ร้อนๆค่ะ เปิดพัดลมเลยดีกว่านะคะเปิดพัดลม นะคะเปิดพัดลมอุ้ยบ้านมีกระตังนักเรียน โอ้ยติดแอร์เลยดีกว่าเห็นไหมคะอุ้ยบ้านมีกระตังเปิดทั้งพัดลมแล้วก็เปิดทั้งแอร์ โอ้โหเป็นไงกระแสไฟฟ้าที่เข้ามาในบ้านเยอะค่ะเมื่อเยอะแน่นอนเราก็ต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นและที่สำคัญสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าอย่างมาก นะคะช่วงนี้อากาศหนาวแอร์ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ไม่ต้องเปิดใช้พัดลมแทนก็ได้ นะคะอ้าวต่อไป คอมพิวเตอร์ค่ะคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้เป็นความรู้ใหม่นักเรียนค่ะมี เขาบอกว่าเวลาเราใช้คอมพิวเตอร์ เปิดคอมพิวเตอร์ปุ๊บถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้สมมุติว่าต้องเดินไปที่บ้านคุณน้ามีธุระที่บ้านคุณน้าไปสักแป๊บหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะเขาบอกว่าให้ปิดหน้าจอไว้ได้เลยนักเรียนไม่ส่งผลกระทบกับเครื่องเราด้วยนะคะปิดหน้าจอนะไม่ใช่ปิดตัว ซี พี ยู นะปิดหน้าจอตรงนี้ค่ะเหมือนปิดโทรทัศน์นะปิดไว้แต่เครื่องนี้ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะคะจะช่วยในการประหยัดไฟมาก ช่วยในการประหยัดไฟมากเลยทีเดียวนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะกลับมาเมื่อไหร่ นะคะเพราะบางคนเป็นไงคะพอเปิดเครื่องปุ๊บรำคาญกว่าเครื่องมันจะมากว่าจะพร้อมใช้งานต้องเสียเวลาไปหลายนาทีรำคาญไม่ไม่ปิดหรอก นะคะเดี๋ยวเราก็มาใช้ต่อไม่ปิดหรอกอ้าวถ้าเดี๋ยวเราค่อยมาใช้ต่อเราปิดจอไว้นะคะจะช่วยประหยัดไฟค่ะ อ่ะต่อไปไปดูต่อค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อะไรคะ อ่าไมโครเวฟค่ะ เปิดเตาแก๊สแป๊บเดียวก็อุ่นได้แล้วนักเรียน แต่การใช้ไมโครเวฟเนี่ยใช้พลังงานความร้อนสูงนะคะ ใช้กระแสไฟฟ้าสูง เพื่อที่จะให้น้ำตรงนี้ เป็นไงคะ อ่าร้อนขึ้นมาได้ นะคะ อันนี้เป็นไมโครเวฟค่ะ เอาละเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ต่างๆเหล่านี้นะคะ ถ้าเราถ้าเราใช้อย่างไม่ประหยัดก็จะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ามาก เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกัน เรามาร่วมมือกันประหยัดพลังงานไฟฟ้ากันดีกว่า